มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
Wow.
ประทับใจเจ๊หอยค่ะ คือแบบ friendly มาก แล้วคือปากคือแซ่บเวอร์ แซ่บเหมือนแบบหอยสุราษฎร์เลยประมาณนั้น
เมนูที่ชอบคืออะไร
ก็ต้องเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะ แล้วก็หอย คือแบบสดมากไม่มีกลิ่นคาวเลย คือตัวใหญ่มาก คือแบบไม่เคยกินที่ไหนแล้วมันแบบไม่คาวขนาดเนี้ยไม่มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ คือแบบสดมากๆ กินไปไม่เสียดายเงินเลยค่ะ คือแบบสิ่งที่ได้คือมันคุ้มมากหลากหลายมากๆเลย ก็คือมาได้เลยนะคะ มาเจอแบบว่าเจอเจ๊หอยก็ได้ คือแบบปาก คือแบบแซ่บมาก friendly มากเหมือนแบบรู้จักกันมา10 ปีประมาณนั้นเลย